น้องดาว ฮึบ ฮึบโอ้ยจะแม่นนอนดีนะ เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ โอ้ยมักยองนะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับขี้ยอ โอ้ยยอดิดยอหน่อยนะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะ เอาแล้วเอาแล้วครับฝรั่งมาเล่นละ เฮ้ย ติดขาหลังเอ้ยเฮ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 ้ย หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับโดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่เอาน้ำแป๊บ แย่งไม้เราไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูครับ ความแข็งแรงของช้างเล็ก ปึ๊บ นี่ดื้อแท้ ตัวคือดื้อฮะ
ฉันจักเลย ไม่ยอมเนาะ
ดูท่าดิ
บอกค่อยๆในปุ่นมันดังก็ของคุณ บอกค่อยๆก็ได้ดอก
โอ้ ตาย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  เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เฮ้ยลุกไม่ขึ้น โอ้นอน
เออนอนแน่มือ
เออหมดฤทธิ์แล้วครับ
มาสองมือแล้วบ่นอน
หมดฤทธิ์แล้วครับหมดฤทธิ์แล้วโอ้เพดาน หมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้ว โอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยอือ ชึบ
คันสิมาเขาแล้วไม่ยื่นเอกสารส่งเอกสารมาจะไม่ยื่นไว้ให้
มงคล มงคลแน่ น้องดาวมีพี่ชื่อเดือน พี่เดือนนะไม่มีงาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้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  ไม่เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้เฮ้ เออ โอ้ยเพดานนี่เนาะเพดานนี่
ก็ยังว่า <laughs> ที่มันก็คือกันเด้
เพ เพดานคือดำเนอะ
ที่มันก็ดำคือกัน
เอ้ย นี่แน่นี่แน่ตีเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โอ้เสียงลม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย เอ้ยจึ๊บเอ้ย เอ้ยจึ๊บ นี่แน่นี่แน่ จึ๊บ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ จึ๊บนี่แน่จึ๊บจึ๊บโอ้โห หายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โถเอ้ยลูกเอ้ยนะ
หมูอยู่อีหลีเนาะดาวเอ้ย อาทิตย์หาวอีหยังกระดอกกระเดี่ย
โอ้
เออ
โอ้ สมมติถ้าโซ่หลุดมาครับปุ้ม เราคิดสภาพเป็นผมที่นั่งอยู่ โอ้ยตัวแตก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะเป็นหาวคักโอ้
ยังว่าโอ้
โอ้ปีนเผา โอ้
อ่านะมันสิเก็บขาเด้
เป็นแนวนี้วะ มันเป็นยังสี่สมือครับนี่
บ่มีคนเล่นกับมันมันก็เยอะจังซี่ล่ะ
อ๋อขันนี้เขามานั่งเฝ้าอ่ะ
แม่นเฮ็ดใจเฮ็ดหยอกจังซั่นแหละ
อืม
แต่บ่มีคนแล้วมันก็แล้ว อากาศมันเย็นนำมัน
แมนนี่ มันบ่ห่อนมันสบายตัวมัน เออโอ้คือลิงนี่ เพิ่งนอนทายอย่างเดียว
คือหมูกระโดด มันอ้วนน้อยๆคือหมูกระโดด
<laughs> อันนี้คือท่าอะไรครับนี่ ท่าอะไรนี่ท่าอะไร ดาวมงคลดาวมงคล น้องดาวนะครับ ทำไมข้อเท้าสีฟ้าสวยจัง เอาลุกขึ้นเร็วหนึ่งสองอึ๊บเออ อึ๊บปึ๊บ อึ๊บปึ๊บโอ้ยเกือบถึง น้องดาว ฮึบ ฮึบเฮ้ยจะแม่นนอนดีนะ เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ โอ้ยมักย้องนะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับขี้ยอ โอ้ยยอนิดยอหน่อยนะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะ อันนี้ท่าอะไรครับ น้องดาว เตะเตะขานี่ เตะขาเฮ้เฮ้เฮ้ จึ๊บ จึ๊บ อืมคือมือเล็กๆนี่ มือเล็กๆนี่ อืม เอ้ย เห็ดใส่คือคัก เอ้ย เอ้ย ดูดู เอ้ยดู เอ้ยเดี๋ยว เอาไป เอาไปกิน มันกินขี้ยังครับ
ฮะ
มันกินขี้แล้ววะ
กินแล้ว
กินขี้ครับกินขี้แม่ตัวเองแล้ว กินขี้แม่ตัวเองแล้วก็เริ่มกินหญ้า เอ๊บเอ๊บอ่ะไอ้พวกนี้ขาหลังอ่อนตลอดเลย อยากให้แม่บัวบานมีลูกอีกสักตัวหนึ่ง จะเอามาไว้นี่จะนั่งเล่นทั้งวันเลย บัวบานก็จะเป็นช้างขี้อิจฉาไป ผู้เล่นครับ รักทั้งสองตัวละ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยมาเอ๊ะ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  แม่นดูขาดูขาย้อยหมด แม่เขาก็ โยก เพื่อนๆกับแม่ของอุ้มบุญเลย
อ๋อ อ๋อ
เอ้ย
แย้ม
เอ้ย หน้านี้เป็นหน้าที่ช้างคึกนะครับเพราะเป็นหน้าหนาว ลมหนาวกำลังมานี่ช้างกำลังคึกเลย เห็นแต่ตูด เห็นแต่ตูด แม่ไอหรือแม่จามมัน น้ำมังคุด โอ้ แม่ไอครับ ช้างไอ เริ่ม มานี่เร็ว มาหนีเร็ว หนีเร็ว เร็ว เอาแล้วเอาแล้วครับฝรั่งมาเล่นละ เฮ้ย ติดขาหลังเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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 หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ เอาเดี๋ยว จับปั๊บปั๊บจับปั๊บ จับจับปั๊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 บ ได้ทำอะไร จับมือหน่อย จับมือหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหรอ ทำไมดื้อจังเลยนี่
ไปมาระวัง มาละสิบบาท มาละยี่สิบเอา
เออนี่
ให้ตัวน้อยเหรอ
ครับผมตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด
อีอะไรเงี้ยอ่อนตัวไหน
เนี่ยมาทางนี้ก็ได้
ใครจะกล้าให้ตัวใหญ่
มามามาทางนี้พี่
อันนี้มาละยี่สิบนะครับ บัวบานขายกระตาละร้อยครับบัวบาน เออเจ้าของบัวบาน
ไม่เป็นไรถ้ามันดูมาไม่ได้
เอาแล้วกินนมละ
อ้าวทำไมเป็นไรงั้น
หมดแรงแล้วครับ
ไม่ก็ยกเล่นเฉยลูกเขากินนมพี่ขยับมาก เขากำลัง ไปจ้าด้วย
เอ้ยออกงวงเสียง ดาวมงคล ดาวมงคลหิวนมแล้วครับ หมดแรงแล้ว เอาละครับนี่ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ